ใครเป็นบ้างครับ จับพวงมาลัยแบบนี้นะครับกระดึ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 บอย่างนี้มีไหมครับ ก็ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ มาดูการหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับมือใหม่ อันนี้สำคัญมาก บางคนแค่เข้าใจการหมุนการจับพวงมาลัยผิดทำให้เลี้ยวยากไปเลยนะครับตำแหน่งจับพวงมาลัยผมก็จะแนะนำที่ประมาณ2นาฬิกานะครับกับอยู่ประมาณนี้กับ 10นาฬิกานะครับนี่ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครถนัดแบบไหนก็ได้หมดเลยนะครับ จะจับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ แต่ผมขอให้จับเท่ากัน อย่าวางมืออย่างนี้นะครับ อย่าวางอย่างนี้ถ้ามือใหม่นะครับ ไม่แนะนำถ้าขับเป็นแล้วเราจะวางยังไงยังไงก็ได้นะครับมาดูการหมุนแบบที่เขาบอกว่าดึงดันนะครับ ดึงดันหมุนยังไง ไม่ใช่ แบบนี้นะครับอันนี้มันถามว่าไปได้ไหมไปได้ แต่มันจะไปได้สั้น เราสาวได้สั้น เทคนิคนะครับ จับตำแหน่งมืออยู่ตำแหน่งนี้เลย เวลาเลี้ยวขวาแล้วครับ ดึงคำว่าดึงเอามือขวาดึงลง มือซ้ายลูดลงมาจับที่ตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็ดึงเห็นไหมสังเกตมือขวาผมมาจับตำแหน่งเดิม มันจะได้ประมาณ1รอบนะครับ เวลาคืนแล้วครับ คืนก็ดึง ดันนี่ วิธีนี้มือใหม่นะครับ ส่วนมากถ้ายังไม่รู้มันจะค่อนข้างจะใช้ยากหน่อย บางคนก็จะติด กระดึบกระดึบอย่างนี้ อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำลูกศิษย์เวลามาเรียนนะครับ หมุนแบบไขว้มือ ถ้าไขว้มือไม่ใช่ห้ามสอดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะทำให้เสียจังหวะนะครับสอดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาจับก็หมุน ข้ามอย่างนี้เลยครับ จับมาตำแหน่งเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับปึ๊บตำแหน่งเดิม เวลาคืนแล้วครับ คืนก็ เหมือนหมุนซ้ายอะครับ ประมาณนี้เห็นไหมอย่างนี้นะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ นี่อย่างนี้ บางคน ห้ามสาวแบบสั้น ๆ อย่างนี้นะ สาวมาประมาณตำแหน่งเดิมเลยนะครับนี่นะครับ เวลาคืนก็ไขว้นี่เลย สังเกตไหมครับ ฝึกช้าๆก่อนนะครับ ห้ามฝึกเร็ว บางคนฝึกไวมือพันกันชอบหมุนอย่างนี้นะครับ มันทำให้เสียจังหวะ แล้วแต่ถนัดใครจะจับยังไงก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่านะครับ อันนี้แต่ผมแนะนำนะครับ ก็คือวิธีที่มันจะทำให้เราหมุนพวงมาลัยง่ายนี่ สมัยก่อนที่ต้องสอดอย่างเงี้ยพวงมาลัยพาวเยอร์นะครับ มันหนักซึ่งต้องใช้กำลังแรงนะครับ ก็เลยบางคนก็ถนัดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเราฝึกใหม่ได้นะครับ วิธีเลี้ยวที่ผมแนะนำเลยก็คือหมุนไขว้มืออย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาคืน อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าเก่งแล้วล่ะครับ ถ้าเก่งแล้ว เราจะจับยังไงก็ได้อย่างที่บอกข้างต้นนะครับ ถ้าเก่งแล้วจะแบบนี้ก็ได้นี่ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแล้วบางทีก็หมุนอย่างนี้ได้ไม่ผิดนะครับ ขอให้เราขับขี่ปลอดภัยนะครับ ใครชอบคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเวลาขับรถทางตรง สังเกตไหมครับ การจับพวงมาลัยผมสังเกตลูกศิษย์ผมนะ เวลาบังคับรถน่ะสังเกตมือซ้ายกับมือขวาไหมครับ เห็นไหมครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัย เวลาเราคืนนะครับ ดูจังหวะคืนนะ เราจะคืนให้มือตรงกันครับ สัญชาตญาณการวางน้ำหนัก เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้อ้าวรถคืนไม่หมดอ้าวซ้ายนี่ อันนี้สำคัญเลย ฝึกให้จับเท่ากันให้ได้ เพราะเวลาเราหมุนเนี่ยคืนน้ำหนักมือมันก็จะเห็นไหมมาเท่ากัน เราไม่ต้องมองนะครับแต่ถ้าเราจับอย่างนี้ล่ะ บางคนถนัด แต่ถ้าเราเป็นแล้วมันอีกแบบครับ เป็นแล้วเราจะวางมือยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ ถ้าเราเป็นแล้วนะครับถ้ามือใหม่ผมแนะนำนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ดูมาจบจนถึงตรงนี้นะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อยากให้ผมสอนแนวไหน คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ